สวัสดีครับ Puaddak Trip นะครับ วันนี้ผมก็ได้หมวกกันน็อคตัวใหม่นะครับ ยี่ห้อ Nolan N80 เนื่องจากหมวกตัวเก่าของผมเนี่ยเป็นหมวกเปิดคางนะครับ คือตัวนี้ตัว Shark Evo ES นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ใช้ดีแต่ว่าผมใช้ไปต่างจังหวัดเนี่ยมันปวดคอนะครับ เพราะว่าน้ำหนักหมวกมันเฉยๆประมาณ 1,700 นะครับ แล้วก็ติดพวกอุปกรณ์เสริม GoPro เข้าไปบลูทูธเข้าไปอีกก็คือโอ้โหคอเคล็ดเลยแล้วผมก็เลยซื้อเจ้านี้มา ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.660 นะครับ ก็คือจะเป็นหมวกประจำการของผมนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน BKK Speed นะครับ ราคามันอยู่ที่ 7,900 แต่ว่าซื้อตอนช่วง Shopee 6.6 นะครับ ได้มา 6,500 กว่าๆนะครับ ลดไปเยอะเลยครับ เราจะมาติดกล้องนะครับ กล้อง GoPro ทุกคนที่เคยติดกล้อง GoPro โดยปกตินะครับ จะใช้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ปั้นกาว Epoxy นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแปะกันตรงนี้กัน แต่ข้อเสียของ Epoxy นะครับก็คือมันจะไม่สามารถเปิดช่องลมตรงปากตรงนี้ได้นะครับ หรือหมวกตัวเก่าผมเนี่ย MT Base 2 นะครับ ก็คือปั้น Epoxy ไปใช้ไปประมาณปีหนึ่งนะครับ กาวมันเสื่อมนะครับ ก็เลยเอาตัว Epoxy ออกไปแล้วก็ใช้ตัวนี้แทน เนี่ย อันนี้ก็ดีนะ แค่นี้เป็นสายรัด ข้อเสียก็คือรองคางเนี่ยมันจะโดนรัดไปแล้วก็จะลมก็จะเข้านะครับ ผมก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาตัวทายุ ลักษณะจะเป็นของแบบนี้เลย เนี่ยแปะแผ่นแปะแบบนี้นะครับ ทายุนะครับ เปิดแกะกล่องออกมานะ เขาก็จะมีตัวนี้ก็คือตัว safety เวลาฐานมันหลุดเนี่ยกาวมันเสื่อมกาวมันหลุด อันนี้มันก็จะ safety มันก็คือเอาไปรัดกับสายคล้องหมวกนะครับ อันนี้ก็ safety อันนึง แปะกาว safety แปะแถวบริเวณไหนก็ได้กันหลุดนะครับ safety มีมาให้2ตัว ตัวฐานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีกาว 3M ให้ครับ ก็คือเอากาวแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดกับหมวกเสร็จง่ายมาก นี้ FC ให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยว เราก็มาทำความสะอาดตรงนี้กันก่อนนะ ก่อนแปะกาว ผ้าแห้งนะครับ เช็ดบริเวณที่เราจะแปะ วิธีใส่ง่ายมากไม่ต้องไปปั้น epoxy นะครับตัวนี้ แล้วก็เอา 3M แปะตรงนี้ หรือใครไม่ชัวร์กับกาวที่มันแถมมาก็ใช้กาว 3M แบบโคตรแน่นนะครับ แปะแทนได้ นี่เราก็ติดครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือง่ายมาก ลอกกาวแล้วมาแปะแบบนี้นะครับ เล็งตำแหน่งดีๆนะครับ ตรงนี้มันก็เปิดได้ปกติเลย หรือใช้ไปสักพักกาวมันหลุดเนี่ย แล้วก็แค่ถอดออกมาเปลี่ยนกาวใหม่ ไม่ต้องปั้นอีพ็อกซี่ ตัวนี้ผมชอบเลย เนี่ยเสร็จแล้ว หาตำแหน่งดีๆ เล็งดีๆนะครับ เดี๋ยวเสียกาว นี่แปะไปเลย เสร็จแล้วครับ ง่ายมาก อันนี้ก็ใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวก่อนนะ บางทีมุมกล้องมันอาจจะต่ำไปนะครับ ผมก็ซื้อจอยต่อมา จากร้านเดียวกันแหละ ทำให้มันยกสูงขึ้นนะครับ กล้องที่ผมใช้ในการทำคลิปนะครับ ผมใช้กล้อง GoPro 7 นะครับ ซึ่งออกมาประมาณ 4 ปีแล้ว ตอนนี้ GoPro 10 มาแล้วนะ แต่ผมก็อยากได้ GoPro 10 อยู่ แต่ติดที่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> หรือใครจะสปอนเซอร์มาก็ได้นะครับ เคสผมจะใช้ของ Ulanzi นะครับ แล้วมันสามารถใส่ตัวนี้ได้ช่องอะแดปเตอร์ไมค์นะครับ เพราะ GoPro มันจะต่อไมค์มันต้องใช้อะแดปเตอร์ของมันเท่านั้น เสร็จแล้วครับพี่น้อง แข็งแรง มันเข้ากับหมวกได้เกือบทุกรุ่นเลยนะ โอ้ย แมวดื้อ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองภาคสนามกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาลองมุมกล้องให้ดูนะครับ ว่าภาพมันจะออกมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองที่ถนนนะครับ แล้วก็จะลองขี่เร็วๆดูนะครับ ว่ากล้องมันจะหลุดหรือเปล่านะครับเพิ่งติดเมื่อกี้เลย สวัสดีครับ ผมก็ มาให้ดูนะครับว่า ในการใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย เอาอยู่นะครับสำหรับตัว Tayu ติดกล้อง GoPro นี่ครับผมว่ามันแจ่มดีนะครับ เพราะว่า มันมีจุดยึดกาว 4 จุดแน่นปึ๊กเลยนะครับ แข็งแรง แล้วก็ถ้ามุมกล้องตรงนี้มันต่ำไปสามารถใช้ตัวจอยต่อซื้อที่ซื้อเพิ่มมาต่อให้มันสูงขึ้นได้นะครับ โอเคเลยครับ ผมชอบนะครับ สามารถเปิดปิดช่องลมปากได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องปวดดากทริปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ